ตอนยกนี่ใช้ตอม่อเดิมไหม
ใช่ครับ
ยกทั้งหมด
เดี๋ยวจะขอขึ้นข้างทางถ่ายผู้ว่าจบ ไอ้คนนั้นก็ไม่ขับอีก มาเร็วๆเลยมาเร็วๆผมจะถ่ายคุณเขาจะถ่ายผู้ว่า
เมื่อกี้สจนั่งแบบแล้วมุมแบบหล่อมาก สง่า ออร่าออก
ร่วมด้วยครับ คนขับเรือ ยืนอยู่คนเดียว
ครับผม
วางอยู่ป่ะ ปั๊มน้ำอ่ะ
ซ้ายเลยนะครับข้างหน้ามีเชือกครับ
คือแสดงว่าขอบตลิ่งนี้มันทำให้เห็นว่าทำไมหมู่บ้านคงคาถึงท่วมก่อน หมู่บ้านคงคาที่ท่วมก่อน
เขาก็ยังให้มานะ ให้มาทำขยายคลองเพราะว่าสมศักดิ์มาขอตอนนั้นนะ
ออกซ้ายนิดนึงนะครับ โดนกิ่งไม้
ไม่ดี
ลึกลึกลึก
กลับมาขวานิดนึงครับ ออกขวานะครับเพราะว่าข้างหน้ามีกิ่งไม้ครับ
ตอนนี้ เนี่ยเดี๋ยวลองดู ตามสำรวจเรื่องงบ แต่3 ปี
ใช่ครับเราผมหามาสองบริษัทแล้ว
แต่เมื่อกี้เนี่ยเห็นที่ลงไปเนี่ยท่านรองว่ามันมีจุดหนึ่งใช่ไหมที่น้ำท่วมลุ่มต่ำ ปกติเราใช้วิธีอะไรสูบ
อุดแล้วสูบ ท่อแล้วสูบออก
ไม่ให้น้ำจากเข้ามาย้อนหลังย้อนเข้าไป
เข้าในท่อแล้วก็